มองไม่เห็นเลยอะ
นะครับระวังเท้าน้องน้อง
มองไม่เห็นเลย
ระวังเท้านะครับน้อง
ตัวนี้ไม่เห็นแล้วเว้ยบ๊ายบาย
มืดตึ๊บแล้ว น้องระวังเท้านะ
ออกมาได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรถเหยียบ
นี่แฟนคลับพวกเราอยู่นี่
กระจก
มันนี่ง่ายมัน
ดอกไม้
เห็นอะไรอ่ะพี่แล้วพี่เห็นอะไรอ่ะพี่ถ่ายเนี่ย ถ่ายไว้ก่อน
นี่ไงมือ นี่ไงมืออยู่นี่เห็นแต่มือไหม
พวกเอาหน้ามาแนบเลย
พอแล้วอย่าเอาหน้าแนบ
ระวังรถชนไอ้รถเหยียบ บ๊ายบาย
เท้าเดินเหยียบของไม่ได้นะ
โอ้เหนื่อย
เหนื่อยมากอ่ะวิ่งกันได้ไงอ่ะ
ฝนมันเป็น
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เราเก็บความประทับใจ
อ้าว เมื่อกี้ฟงบอกมาด้วย
เขาถ่ายวิดีโอนะจุดนี้
เฮ้ยรถ
ใครแล้วใครจะนั่งรถอ่ะ ใครวะใครวะใครวะ
ได้เลย